สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ วันนี้วันที่ 24 เมษายนนะคะ 24 เมษายนนะคะ 2568 นะคะ วันนี้เห็น กวักพระพรหมประกายเพชรนะคะ กวักพระพรหมประกายเพชรนะคะ เห็นเขาสะพรึงกอเขาสะพรึงมาก มารีก็เลยอยากให้ชมนะคะ คือเขาสะพรึงแบบเขาแผ่ออกเป็น อันนี้ประกายเพชรนะคะ ประกายเพชร ต้นชำไม่มี <laughs> ถ้าเอาลูกออกทีไรนะคะเอาลูกออกทีไรก็จะเขาจะไม่สะพรึงนะ <laughs> ก็เลยไม่อยากจะเอาออกเท่าไหร่นะ แต่ก็มีลูกอยู่นะคะ แต่ก็รอดูสักประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะมีนะคะ พร้อมนะคะ พอดีลูกเขาก็เต็มอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็เอาออกไปแล้วนะคะเอาออกไปแล้วก็เลยขายไปหมดแล้ว แต่วันนี้เห็นเขาสะพรึงแล้วสวยมาก ก็อยากให้เห็นนะคะ อันนี้กอ ภูลงยา ภูลงยาด่างขาว ด่างขาวนะคะ ภูลงยาด่างขาวนะคะ ภูลงยาป่าด่างขาว <laughs> นะคะ แล้วก็อันนี้ภูป่านะคะ ภูป่า แต่ตัวนี้มีอยู่นะคะ ตัวนี้ มีปล่อยอยู่นะคะ มีปล่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวมารีจะพาไปให้ชม นะคะ ดูกระดูกเขาสวยมากนะคะ กระดูกเขาสวยมากนะคะ กระดูกเขียวเนาะ ประกายเพชรนี่ก็ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภูป่านะคะ ไม่ด่างเนาะ แต่อันที่ด่างก็มีอยู่แต่ไม่พร้อมเท่าไหร่ นะคะ ไม่พร้อมเท่าไหร่ จันขาวเสน่ห์จันขาวสวยไหมคะ กายล่างละ นะคะ กายล่าง นะคะ อันนี้ก้านส้มเนาะ นี่นะคะ กอนี้อยู่ที่180 บาทนะคะ รู้สึกว่ามีหลายยอดนะคะ 3-4 ยอดนะคะ มารีพันระยุมระเยือกนะคะ กระถาง6 นิ้วนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่งอยู่ที่80 บาท แล้วก็บวก10 บาท บวก10 บาทนี่คือว่า กระถางถัดไปก็10 บาท กระถางแรกเริ่มต้นอยู่ที่80นะคะ มีอยู่3กระถางนะคะ4กระถาง สวยมากกำลังสวยเลยนะคะ กำลังสวยเลย นะคะ ปูป่าด่างเนาะ อันนี้ไม่ด่าง แต่อันนี้มีติดด่างมานิดหน่อย นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ180 บาทนะคะ แต่ละกระถางนะคะ กระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3กระถางที่4นะคะ โอเคนะคะมาดี มาคลิปสั้นเนาะ มาคลิปสั้น นะคะ หรือจะชมอันนี้เพิ่มเติมไหม กำลังสวย นี่ค่ะ ไม้แหย่แย้ด่างเงินนะคะ ด่างเงินหรือว่าด่างขาวก็ได้นะคะ กระถางนี้อยู่ที่250นะคะ ถ้าไซส์นี้อย่างเงี้ยหลายหน่ออย่างเงี้ยเขาขายกัน400-500นะคะ นะคะ อันนี้มารีขายอยู่ที่ <coughs> ขอประทานอภัยนะ250นะคะ250ทุกกระถางเลยนะคะ กระถางที่1กระถางที่2นะคะ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2นะคะ กระถางที่3นะคะ คือมีอยู่แค่นี้นะคะ ของมีอยู่แค่นี้นะคะ นะคะ โอเค วันนี้มาเลยมาแค่นี้เนาะ เปเปอร์หน้าย่นสวยๆชม นะคะเปเปอร์หน้าย่นสวยๆนะคะ โอเคนะคะ มารีขอหยุดอยู่ที่เปเปอร์หน้าย่นนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย